สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องของเราก็จะมาอัปเดตข่าวคราวแวดวงของ อ่า บันเทิงเกาหลีกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีคอลเลกชันของ อ่า คู่จิ้นนะคะ ที่เรียกได้ว่าถ่ายแบบด้วยกันเป็นครั้งแรกนั่นก็คือ อีจุนโฮ ทู พี เอ็ม นะคะ กับอิมยุนอานะคะ ที่เรียกได้ว่า เป็นการโคจรมาถ่ายแบบด้วยกันแบบเป็นทางการครั้งแรกเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวกันไปทั่วทั้ง โลกเลยนะคะ ก็คือ ทั้งคู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะ ได้ถ่าย นิตยสารนะคะ ที่ เรียกได้ว่าเป็นนิตยสารชื่อดังของเกาหลีนะคะ ที่เป็น ที่รู้จักกันใน เกาหลีเป็นอย่างดีนั่นก็คือนิตยสารที่ชื่อว่า All Korea นั่นเองนะคะ ซึ่ง ทาง นิตยสารเนี่ยก็ปล่อยภาพออกมานะคะ เพียงแค่สองภาพเท่านั้นค่ะ ภาพแรกเป็นภาพที่ อิมยุนอานะคะ กับอีจุนโฮเนี่ยอยู่ใน พุ่มไม้นะคะ สีเขียว แล้วก็เรียกได้ว่าเคมีเคใจของทั้งคู่นั้นเนี่ยคือเข้ากันสุดๆไปเลยนะคะ ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ย ซึ้งไปตามๆกัน แล้วอินไปตามๆกันเลยนะคะ ส่วนภาพที่สองเป็นภาพขาวดำค่ะ ที่ทั้งคู่เนี่ย นั่งอยู่ริมหน้าต่าง แล้วก็เอามือประสานกัน แล้วก็จับกันนะคะ เหมือนเป็นคู่รักกันอารมณ์แบบนั้นเลย ก็เรียกได้ว่า อ่า ด้วยความที่ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ ก็จะมีการ ปล่อย อ่า เขาเรียกว่าภาพยนตร์ซีรีส์นะคะ เรื่องที่คนทั่วโลกรอคอยค่ะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ ที่ชื่อว่า King the Land นั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ย แสดงเป็นพระเอกกับนางเอกนั่นเองค่ะ ก็ เอ่อ เป็นเรื่องราวของนะคะ หญิงสาวคนหนึ่งค่ะ ที่มาทำงานใน King Hotel นะคะ และพระเอกเนี่ยรับบทเป็น เรียกว่าคนรวยนะคะ เป็นเจ้าของ King the Land นั่นเองค่ะ ก็พระเอกเนี่ยเป็นคนที่ เรียกได้ว่าไม่ค่อยชอบ รอยยิ้มที่จอมปลอมของคนทุกๆคนที่อยู่รอบตัวเขาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย พระเอกก็ได้มาเจอกับนางเอกที่ทำงานอยู่ใน เครือโรงแรมของตัวเอง ซึ่งเป็นสาวน้อยที่มีรอยยิ้มที่สดใส แล้วก็มีความจริงใจในการบริการลูกค้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้ เหมือนทั้งคู่เนี่ยได้พบกัน แล้วก็ น่าจะมีการสานสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะคะ ก็เรียกได้เป็นภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ทุกๆคนนะคะ ทั่วโลกรอคอยเลยค่ะ นิตยสารก็ได้เลยปล่อยภาพออกมายั่วๆนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็คือทั้งคู่ก็ได้ถ่ายภาพ ร่วมกันแล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่านิตยสารตัวเต็มเนี่ยคงจะ ถูกนะคะขายอย่าง หมดไวอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเคมีเคใจของทั้งคู่นั้นเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะ จนหลายๆคนเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นคู่จิ้นกันไปในข้ามคืนเลยนะคะ แม้ ว่า ภาพยนตร์ซีรีส์เรื่อง King the Land เนี่ยยังไม่ได้เข้าฉายเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าใครที่อยากจะพอร์ตอยากติดตามผลงานของทั้งคู่เนี่ยนะคะ ก็เตรียมตัวได้เลยค่ะ เร็วๆนี้พรุ่งนี้เนี่ยนะคะ ภาพยนตร์ซีรีส์เรื่อง King the Land เนี่ย ก็จะ on air แล้วก็ออกฉายใน Netflix นะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอีจุนโฮแล้วก็นะคะยุนอาด้วยค่ะสำหรับวันนี้ช่องของเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวอัปเดตของแวดวงบันเทิงเกาหลีเนี่ยเราจะนำมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ